อันนี้ อุ้ย อันนี้สวย <laughs> ขายาวบะเกิง ขายาวมาก สวยมากค่ะ <laughs> มองขายาวๆกะ ออกกลุ่มน้อยๆ นี่ค่ะ เก็บเห็ดบ่ไว้ค่ะ เก็บไว้บ่ได้มุน <laughs> มาหันกับมุนแอบเงียบ โอ้ย ติด โอ้ย เกิดน้ำซอกน้ำหยังเสีย โอ้ย อันนี้น้อยๆตัวนี้ กำลังงาม บอกก็เสียดายเนาะ <laughs> อย่าไปตืมกัน เพื่อนเอ้ย ดอกน้อยก็อย่าว่าข่อยเด้อ <laughs> อืม งามๆเลยค่ะเพื่อนๆเบิ้ง เห็ดหลายค่ะ พูน <laughs> กำลังงามเลย สะออนสะออน สะออนเด้ สะออนเด้ค่ะเด้ พอได้เก็บเรื่อยๆอยู่ ไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่ อยากมุ้งหรอบุ อืม ติดกันคัก โอ้ย สิพยายามเก็บให้มันงามๆสิเด้
ห่วงใช่ไหม
หืม โอ้
เดินเก็บบัวแบ
เอา
พอเดินเก็บบัวแบหาเห็ดไม่เจอเลย
โอ้ย บ้า ตาก็หาแต่โบแบดิ
เออ ไม่เจอเห็ดมันจะเดินหาบัวแบ
โอ้
ไม่ใช่ทางใดเลย
บัวแบเอาไว้เก็บทีหลัง <laughs> บลูเบอร์รี่ไว้เก็บทีหลัง เก็บเห็ดก่อน
ไม่แล้ว มันมี ว่า
โอ้ย
เป็นด้วยนะ
อ๋อ
ขึ้นเหมือนเก็บรองเท้าไปต่อไปว่าหยอ จะดูว่าเขาจะเลือกใครเนี่ยคงไม่มีเราคนเดียวแล้วค่ะเพื่อนๆ
อ๋อ โอ้ยมุน อืม ประมาณนี้แหละพี่น้อง <laughs> ค่ะบรรยากาศประมาณนี้แหละ หมอกนิดหน่อย ค่ะเพื่อนๆกำลังสิหันหลังให้ <laughs> โอ้ยน้องมันก็เบิ่งยาก ทางพูนดอกหนึ่ง มันนั่นกำลังว่าสิหันหน้าหนี พอพอดี ค่ะมื้อนี้ถ้าได้หลายก็ ว่าสิแบ่งให้หมู่ฝรั่งจักถุง เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เห็ดปีนี้ เพิ่นพาข้อยไปเก็บหม้องอันที่เพิ่นเคยเก็บนะ บัดนี้มันบ่มีว่าซั่น เห็ดมันบ่ทันออกเรื่องใดบุ บ่รู้แล้วได้ไปเก็บอีกบ่ คนเก็บหลายทั้งนั้น หม้องทั้งที่เพิ่นพาไปเนาะ ก็เลยว่าสิแบ่งให้เพิ่นจักถุงอยู่มื้อนี้ เบิ่งก่อนว่ามันได้หลายบ่ เนาะค่ะ <laughs> เรามักกิน โอ้ยหักเบิดโอ้ย หมู่ฝรั่งที่อั่นเพิ่น เชิญไปกินข้าวตะกี้ล่ะ ที่ข้อยไปกินข้าวแลงนำเพิ่น เออโอ้ยขาก็ได้ เก็บเห็ดมุ่นเอฟเงียบตัวนี้แหมมื้อนี้ เปียกเนาะมันเปียกฝนก็เลย หักง่ายกรอบง่าย เออ ใต้หญ้าพี่ โอ้ยเบิ่งดู มุน อื้อ มันอยู่ใต้อัน โอ้ยมันเน่าตัวนี้ โอ้ยบางโน้นเน่าพี่น้องเอ้ย เสียดายแท้ ดอกใหญ่ๆเน่าวะนี่แหม โอ้ย ได้อยู่ <laughs> เนาะค่ะ อีกสองดอกอีนี่ ดอกหนึ่ง เห็นบ่คะ <laughs> เก็บยาก อืม ยอมหนึ่ง <laughs> สวยเลย ค่ะเพื่อนๆ โอ้ยก็แหย่กันออกเนาะ อันใดก็สิมุนเบิดแล้วเนี่ย <laughs> เบิ่งค่ะ โอ้ เสียงโม่คอยว่าหยังดอก นางคุยโทรศัพท์จ้ะ ไม่เอา เสียดาย เก็บยอมนี่กัน อืม สวย เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ย้ายตะกร้าก่อน โอ้ย วางมือนี่ก็สิทับเนี่ย อืมจำทางออกได้ไหมเนี่ย โอ้ย น้ำตกใส่หัว น้ำตกใส่หัว กำลังสวย เดินดูรอบๆสิมีไหม เผื่อมันเกิดอยู่ใกล้ๆกัน อุ้ยงามมึงดู โอ้ย อิ่มซาลาเปา <laughs> เอี่ยมเอิกเอิกเลย อืม มันก็บ่ดอกใหญ่ไปกว่านี้ดอก มันก็ส่ำนี้ดอกพี่น้องเอ้ย เนี่ย แต่ขามันสวย อืม พอได้ตืมกันอยู่ พอได้ตืมกันมึงเนี่ย <laughs> แซ่บเป็นยังล่ะ พูนสองดอกหนึ่ง เนี่ยค่ะ ยอมหนึ่ง <laughs> แต่ก็สวย อันนี้จะเต็มแล้วเว้ย <laughs> memory จะเต็ม memory สิเต็มแล้ว เด้อ เห็นบ่ค่ะ พอได้เก็บ <laughs> เนี่ยสวยๆ ค่ะ โอ้ยนี่ค่ะเพื่อนๆเบิ่ง อืม นี่ ดอกไปนู่น สวยโอ้ยกล้องกับสีม่วเนี่ยเด้อค่ะเพราะมันเปียก เป็นอัน เปียกค่ะมีแต่น้ำ โอ้ย มีแต่น้ำ เสร็จอยู่มันหังทั้งเทียนกับสีลายอยู่ โอ้ยมันบานเนาะ ถามหาดอกบานก็ได้ดอกบาน <laughs> ตลก กำลังจมมาโอ้ยอยากได้ดอกบานๆสันดอก เก็บแต่ดอกตุ่มๆแล้วมันได้หน่อย <laughs> จมนะ ก็เลยมาพอดอกบาน <laughs> ดอกบานก็อบง่ายเนาะ อบง่ายก็ดอกตุ่มๆอยู่ ว่ามันขึ้นบ่ได้เลย คุกเข้าเก็บแล้วโอ้ยอันนี้ดอกนี้ ทางนี้ทางนี้ดีกว่า นี่ค่ะอุ้ย สวย สวยฟุดฟุด <laughs> อู้เป็นห้องเป็นเป็นอันนั้นเลย อยากได้ขานพร้อม <laughs> ขึ้นบ่ได้เนาะขดกันอยู่ ถ้าเนี่ยต้นบลูเบอร์รี่ อืมสวยสวย พูดนะอุ้ย บานสมใจ <laughs> มันอันอยู่ใต้จังซี้ เพี้ยเพี้ยเพื่อนเพื่อนเบิ่ง โอ้ยถ้าว่าเปิดเบิ่งบ่เห็นเลยเนี่ย เห็นบ่ค่ะ ย่างไก่พร้อมนะ มันสิหลายอยู่ละเห็ดนะแต่ว่าหามันบ่พอย่างไว้ก็บ่พอ เห็นบ่ค่ะ พยายามสิบ่ให้มันมุนนะ แล้วเก็บก็ได้ พุ่นน่ะโอ้ยมีเชื้ออยู่ข้างในว่ะ เยอะแยะเลย มีเชื้อด้วย โอ้ยขึ้นฮอดพี่ละ
คุกเข่าเก็บเลยเพื่อนฉัน
ใช่นั่งไม่ได้
หัวหัวเข่า หัวเข่าเปียกหมดแล้วนะ
<laughs> คุกเข่าแล้ว มันไอ้นี่เนาะ ใส่เอาเราเอาแบตเตอรี่ใส่ ในกระเป๋ากางเกงเรานั่งไม่ได้ <laughs> อืมเบิ่งเด้อค่ะ กำลังจม จมให้เห็ด ปลานี่หญ้าคืองามแท้สันดอก บ่อัน ออกให้เห็นอันอัน หมู่ใหญ่ๆบานเทะเลทะเลอยู่แท้สันดอก ก็เลยย่างมาต่ำหม่องพอดี <laughs> ก็บ่หลายดอกก็ได้เก็บอยู่ ย่างมาต่ำหม่องบานกำลังพอดี <laughs> ลางเที่ยจมปากจมคอไป เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ เอาใส่อันนั่นกัน ใส่ตะกร้ากัน โอ้ นี่ค่ะ ตอนนี้บ่ายเท่าใดแล้วบุ นี่สวยๆอยู่นี่ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ ได้หลายแน่แล้วล่ะ หลายเติบแล้วล่ะ <laughs> เนาะ ต้องไปเทออกค่ะจังสิ รู้ว่าหลายบ่หลาย นี่ค่ะ เบิ่งอันมันเป็นป่าหญ้ามอดจังเสียเพื่อนๆ เนี่ย เป็นตามีเป็นตามีมาเนาะหังมีหม่องละยอม มีหม่องละซ้ำนี่แหละ <laughs> ก็พอได้เก็บตื้มกันนะ เนี่ยค่ะ ถ้ามันออกหลายๆนี่มันก็สิโอ้ยเต็มเดิน ก็สิเก็บง่ายนะ เนาะค่ะเนาะ แต่นั่งเห็นซ้ำนี่ นั่งมีซ้ำนี่มันออกเป็นกลุ่ม เล็กกลุ่มน้อยนี่นะ อืมอันนี้ไหม น้อยเกิน เนี่ยค่ะสวยๆ ฝั่งนี้ เออ ดูสิ สวยๆ เราไม่มีเวลาถ่ายรูปเลย เนี่ยมันยังยังยังไม่เจอกลุ่มที่ว่าเออ น่าถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เจอแบบนี้มันที่ไหนก็มันสวย มัน มันไม่เป็นแบบ แล้วสีมันสวย
อืมถ้ามันอยู่กลุ่มเดียวกันอ่ะโอเคอยู่เนาะ ถ้ามันอยู่ที่เดียวกันอ่ะ อันนี้มัน เป็นหย่อมเล็กหย่อมน้อย งามอยู่ค่ะพี่น้อง หมานอยู่เด้อมือนี่ <laughs> ว่าเสียแฮงลงทุนมาตากหมอก <laughs> ลงทุนมากเลยนะเนี่ย
สวยคุ้มไม่เอ่ย
ไม่ได้ลงทุนหรอกลงแรง <laughs> ไม่ได้ลงทุนแต่ลงแรง เนาะค่ะ แห้งเก็บแห้งมวนแห้งเก็บแห้งมัน แห้งหาไปหนาแห้งพ่อวะนี่ โอ้ย เดี๋ยวไปอัน ทำความสะอาดที่หลัง เนี่ย <laughs> เยอะแยะมากมาย ปีนี้หมานอยู่หมานก็สุปี อืม สวยโอ้ย เก็บยิ่งมัน โอ้ย <laughs> หัวเข้าบันผู้เฒ่าด้วย นี่ค่ะกล่องหนึ่งอยู่นี่นี่ นี่อีกหนึ่งที่ ย่างไว้บ่ได้กินมันดอก โอ้สวย วันนี้ไม่ได้ใช้มีดเลยวันนี้ บานกำลังสวย อยากได้บานๆยังสี่หลานจังอบง่าย เด้อเจ้าที่เจ้าเขาเด้อ อย่าให้ตาดอกตุ่มๆไหล <laughs> มีการจมอีก มีบ่นด้วย <laughs> เขาให้ก็ให้ก็ดีแล้วเนาะ นี่สวย ค่ะพี่น้อง <laughs> บ่เห็นได้เนี่ย
มันเหมือนใบไม้นะ
โอ้ เห็นอันอันดอกน้อยๆ อันดอกใหญ่ๆอยู่ข้างล่าง โอ้ยเบิ่งแน่สวยให้ งามหลายเด้อ อันนี้กลุ่มน้อยๆเนาะ นี่นี่นี่
เพื่อนกันเริ่มเห็ดแล้วเมื่อกี้
<laughs> จะเซิงเห็ด อุ้ยนี่นี่โอ้ my god ลูก <laughs> ดูดิบาน โอ้ย เดี๋ยวถ่ายรูปอันนี้เหมาะมาก
อุ้ยนี่อีก
ดูดิ
เอาตรงนี้
นู่นไปนู่นเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ
อืม
นู่นไปนู่นเลย นู่นนู่นนู่น นู่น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  นี่ค่ะ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ฉายให้เบิ้ง <laughs> โอ้ยอยาก อยากถ่ายทอดสดดีวันนี้ <laughs> ถ่ายสดสดจังงกวะฮะพูดน่ะ พอได้อยู่เด้นี่ พอได้ถ่ายอยู่เด้
ถ่ายดิ
เนาะมาดูเพื่อนสาวเจอเห็ดพึ่ง โอ้ย ตายแล้ว เบิ้งดูเพื่อนเพื่อนเบิ้ง <laughs> หัวเหลี่ยมเงียบๆเลยวะ <laughs> สวยแท้ ข้างต่อ พูดนะ
โอ
เพื่อนสาว้พ่อ
ย ดูเห็ดมันมาขึ้นในรู
โอ้ย เบิ้งเนี่ยค่ะเพื่อนเพื่อนเบิ้ง
จะกล้าล้วงไปไหมล่ะเนี่ยห่วย
อืม เดี๋ยวให้นางตัดขา
ห่วยนี่เข้าไปอยู่เลยในรูแล้ว
เนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็มีเห็ดเนี่ย
อืม
เอาเอา ตัดขาเลย
ขอบคุณค่ะ
อืม ดูดิเนี่ย เล็กๆน้อยๆเนี่ย มันก็เก็บได้อยู่เด้เนี่ย
อืม
แล้วก็ดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้ อืม ไม่ดอกหนึ่งแหละเนี่ย
โอ้ยเวลาก็เนาะนู่นอีกนู่นข้างหน้านู่นดอกกระติ๊โอ้ยเวลาก็
อ่า
ไวแท้ปะ
โอ้ถ้า
ยังไม่อยากกลับบ้าน
ยัง เหมือนกัน แต่เราก็ต้อง อุ้ยดูดิ ดอกใหญ่ด้วย
อืม
เราไม่เห็นเนี่ยหักเลย
อยู่ในร่วง
ไม่ เราส่งไลน์เราสนุกนะ
มีเพื่อนคุยด้วย
เราเราได้แชร์กับ กับเพื่อนๆกับ เอฟ ซี อ่ะ
อืม
ที่เขาติดตามเราอ่ะ
เขาก็ได้เห็นว่าเราอยู่กิน
อืมเขาได้เห็นได้เห็นสดๆ อะไรเงี้ย
อืม
ตอนนี้เราอยู่ป่า อุ้ยดูดิข้างในก็มี โอ้ โอ้ นี่ไง ตรงนี้ก็มี นี่ โอ้ มันมองยากเนาะเนี่ย
อืม
มันหญ้าอันนี้มันปิด
แล้วมันชอบขึ้นนะหญ้าแบบเนี้ยตัวเองแล้วดูดิ
เออใช่ มันชอบขึ้น
ไหนเห็นแวบๆเนี่ยอื้อหือโอ๊ยไม่รู้จะวางตรงไหนเลยนี่
อืม โอ้ย ทำไมอะไม่มีที่วาง
ต้น อืมก็เนี่ยมันเต็มเลย
โอ้ยเบิ่งเนี่ยค่ะ มันขึ้นอยู่ในเงาหญ้า
นี่
แต่มันถึงดอกน้อย
ก็มันขึ้นแบบไม่ได้ขึ้นเป็นพวงอันใหญ่อะ
โอ้ย เนี่ยมันสิขึ้นจังซะ โอ้ย อันนี้บ่แม่นเน่าแล้วบ่นี่ เนี่ย เป็นตาได้บ่ โอ้ย อันนี้เน่าค่ะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้โอเคอยู่ โอ้ย มันเน่าดูดิ อ๋อ เน่าทิ้ง
ขึ้นอะไรบนตอมา
อืม มันอยู่ใต้หญ้า
อืม
เนี่ย
ขึ้นมันตอมาแล้วนะ
ไปไปเอาไป ค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ม่วนหลายค่ะ <laughs> ส่งไลน์ช่องเก่าพร้อม ม่วนค่ะเก็บเห็ด แล้วก็มื้อนี้ก็ค่ำแล้วค่ะ สี่โมงแลงแล้ว เดี๋ยวห้าโมงให้ผัวมารับ วันนี้ก็เมียบ้านค่ะ <laughs> ค่ะ จั่งใดจั่งพ้อกัน พ้อกันมื้อหน้าเนาะ มื้อใด เอ่อ อากาศดีแล้วสิมาอีก ถ้าพ้อหลายๆก็สิส่งไลน์ช่อง ช่องไอ้ ช่องเก่าให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบาย <laughs>